สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันอาตอนเด็กหน่อยไอ้มักสนอันน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำมาจนเดือนไหลไกลรอ ให้สิคิดว่ามือนี้สิได้มาพบกันว่าไปแล้วก็ตั้งดนอากาศตั้งนานมาแล้วได้ บ่ได้ส่วนกันไป
ขำอะไรอ่ะ
แล้วมันจะเป่ายังไงวะ
เข้าตีมเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนาไปนา เดอดิ้งอะดังอะเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังอะเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งอันดอกอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเดียงดังมันก็เสียงดัง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเดอดิ้งอะดา น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะ เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดัง ไออยู่ทั้งน้องอยู่ข้างล่าง เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอดิ้งดังมันก็เสียทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเดอดิ้งดัง สวัสดีค่ะ
เออ
ลำไย
พอแล้ว
โอ้ย ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
มึงเหมือนคนขายไอติมมากกว่าน่ะ
คุณซานต้าจะสั่นกระดิ่งทำไมคะ
พอดีว่าจะมี แซนตี้สุดสวยมาแจกรางวัลครับ
อ๋อ ฉันจะแจกรางวัลเหรอ
ไม่ใช่คุณครับ
เอา กว่าเส้นตีสวยๆเนาะ
สอครับเชิญบนเวทีด้วยครับ
โอ้ ร้องเพลงแรกซอขึ้นแจกของรางวัลเลยเหรอคะคุณเนม
จะถามว่าแสนหนึ่งพอไหม
คือขออนุญาตสารภาพอะไรก่อนได้ไหมคะ
ว่า
คือวันนี้เราอยู่กันในตรีมซานต้า
อ่ะ
สารภาพว่ารู้ธีมตอนเก้าโมงเช้าของวันนี้
อ้าว
เออ
ได้เตรียมชุดทานเฉยเลย
อ่าคือจะบอกว่าเพิ่งรู้ธีมตอนเก้าโมงเช้าของวันนี้ขออภัยหากแต่งได้เต็มที่ไม่มากพอ
ครับ มาแล
ไม่มากอีกเหรอ้ดูมือแซกดิ
ว สวัสดี
โอ้
สวัสดีครับ
ซอบอกว่าให้มือแซกก่อนเพราะดูจะเป่าลำบาก
<laughs>
มือแซกแอดพี่ว่าถ้าเกิดมันเป่าลำบากมึงเอาหนวดออกก็ได้นะพี่ไม่ได้ว่า
ไม่มันไม่เอาออกมันชอบด้วย
อันนี้ติ๊บเป็นพิเศษเพราะว่า
เฮ้ยเอาออกหน่อยโชว์ความหล่อหน่อย
น้องเขาแต่งตัวซานต้ามาชอบไหม
ขอบคุณค่ะ
ซอบอกว่าอ่าหลานเขาอะชอบดูพี่ลำไยมาก
ครับ
ชอบที่สุดเลยเพลงเยแลม
อ่า
เต้นตามทุกวัน
อ่า
เจ้าซอว่าวันนี้จัดสักสิบรอบนะ
อ๋อยายแลมเหรอฮะ
<laughs> อ่ะ
ยายแลม
ครบแล้วฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้มือนี้
ล้อหล่อ
โอ้ยขอบคุณมากครับปกติก็มีคนชมเยอะแล้วครับ
โอ้ ถ่อมตัวหน่อยไหม
อ๋ออ่าซอครับเหลือมือกลองครับมันบอกว่า ซอเดินผ่านมันนะ
โอ้รู้สึกว่าวันนี้เป็นการทำงานที่ค่อนข้างหมานนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปเพลงแรกก็หมานแล้ว
หมานฮะ
เออลักษณะมือนี่นะจะได้หอบติบอยู่เลยคุณแม่น
เออ
คุ้มค่าบ่ละลาคุ้มค่าขั้นไข่หนาบ่มือนี่ติบคุ้มค่าเนาะ ปกติซานต้าจะต้องแจกของขวัญแต่
อ่า
อ่า
วันนี้ซานต้ามาเพื่อหอบของขวัญกลับบ้าน อุ้ย ของหนูป่ะของหนูป่ะ ขอบคุณค่ะ
ซอครับที่คุยกันไว้บอกว่าทิปรวมไม่ใช่เหรอฮะ
อันนี้เหลืออันนี้เหลือ
โอ้เหลือเยอะเหลือกันนะเนี่ย
คนละห้าร้อยอันนี้เหลือต้องเป็นของน้องลำไย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
คนโปรดคนโปรด
ขอบคุณค่ะอุ้ยเฮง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 
คน
ขอบขอบคุณคุณลำไยที่แบ่งเพื่อนๆด้วยนะ
ฮะ
ครับ
ครับ
คุณเป็นใครคะเนี่ย
ยัง ยังไม่หมดเขาเอามาเป็นถุงใหญ่เลย
เออ
เออ
โอเคอุ้ย อย่าไปยืนรวมกันนะมันดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร <laughs> วันนี้ผู้คนทำได้ดีมากเลยขออนุญาตถามความรู้สึกของคุณแฮมนิดนึงว่ามีความสุขไหมเวลาที่ลูกค้า request ธีมต่างๆมาในการทำงานของเรามี
บอลเวลน
มีความสุขไหม
เออมีความสุขมากๆเลยครับผม
ซาต้าหรือชูชกครับเนี่ย
แอดพี่ว่าถ้ามึงเป่าไม่ได้มึงเอาหนวดออกก็ได้นะ
ไม่มันชอบ
พี่ไม่ได้ว่าอะไร
มันมันชอบ
น้องชอบ
อืม โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค
มันติดมาตั้งแต่กรุงเทพอะ
จริงเหรอ โอเคค่ะแดนเซอร์พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเนาะเอาขาเลาะอยู่ไหนส่งเสียงมาเลย ขอบคุณค่ะ เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่มันผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ลืมหมู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยลืมข้อสอบสิเอาบ่ได้ยังบ่แต่บ่รู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั่นเป็นบทบานแล้ว เพียงแค่จอบแนมส่องเบิ่งง่ายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบอขอแข่งบ่อาจสิไปยังแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเอาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว มา บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ไอ้นั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก่ได้แต่ติดใจอายน้องไปก็เป็น จักเป็นจังใดดอกไฟก็เรียนยาพูดแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นและเป็นเพียงนา ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอ สีส้มไม้มอง บังคักบังแน่ทลาคิดจึงได้ก็ให้บอกมาบางคิงบางหุ่นบางหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่มาบอกว่าสึกจึงได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสีใดเจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแปลแค่อายแน่มาก็อ่อนแอแหละเบิ่งบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแหละเบิ่งบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ละลา แค่ไอายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ละลา ปวดหัวกินยาดูก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่กว่าออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีโอ้ยอยากให้อายใส่เป็นคนแก่กว่าออกมานวดให้แน่โอ้ กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยอาเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังไดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยอาเจ็บอีหลีอยากให้อายคำเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทั้งเจ็บทั้งไต ต้องเฮ็ดแนวใด ขอบคุณค่ะ โอเคอ่า ขอบคุณค่ะ
มึงลืมเปิดไมค์อีกแล้วใช่ไหม
ชูมือขึ้นมา จัดมาจัดมาเต็มๆนะจ๊ะ One two three four โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอ โอเจ้าดอกสะแบงบ่ถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่เมื่อจากไปดนโอฮาโอละโน โอละนอ หินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงเฮายังเฮายังห้องเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามบ้านบางเป็นไรโอฮาโอละโน ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนคืนหวนมาแผ่นดินอีสานกระโดดมา เอาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟให้ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าให้ฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บึกแดงเป็นนุ้ยตกอุยอุยให้บึกอุยเป็นหวีโอ้ฮาโอฮาโอ เอาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาเลยนึกกันสึกครากลับคืนมาแล้วไม่ต้องสึกทีโอ้ฮาโอฮาโอ โอฮะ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 โอ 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 โอ